จ้ะเพื่อนๆ Amazing Deutschland เนาะจ้ะเพื่อนๆมาจ้ะเพื่อนๆเอาบรรยากาศหิมะตกเนาะจ้ะ ไหลลงมาคือน้ำฝนจ้ะเพื่อนๆแล้วก็จะเป็นขาวๆคือโดยส่วนโตน้ำว่าเป็นคือนุ่นจ้ะเพื่อนๆ จ้ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดีสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะ อันนี้เป็นหลังสวนหลังบ้านเนาะจ้ะเพื่อนๆหิมะ ตกลงมาเนาะจ้ะเพื่อนๆ เม็ดใหญ่ๆจ้ะ ช่วงนี้เป็น <coughs> ขอโทษทีนะคะ คือหนาหนาวจ้ะเพื่อนๆหนาหนาวอยู่นี่ถ้าหิมะ ตกก็คือแบบว่าเป็นอีกหนึ่ง ไฮไลท์เนาะจ้ะเพื่อนๆที่ คนไทยไกลบ้านเนาะจ้ะ คือบ้านเฮามันกะ จะมีแสงแดดเนาะจ้ะแต่ว่าอยู่นี่นะ จะเป็นหิมะจ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ ตกลงมาจากท้องฟ้า เป็นเหมือน นุ่นปิวนะจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าเพิ่นก็จะมีความเย็นเนาะจ้ะยามเพิ่นละลายมันก็จะเป็นน้ำแบบนี้จ้ะ ทั่ว อาณาจักรของเยอรมนีจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าที่น้ำอยู่ก็คือ <coughs> ไก่เมื่อไก่เมืองเคินเคินเมืองเคินเนาะจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเป็นภาคใต้นะจะตกเยอะกว่านี้อีกจ้ะ ก็เลยเอาบรรยากาศเนาะจ้ะ หน้าหนาวมาอยู่ เยอรมนีเนาะจ้ะเพื่อนๆ <coughs> ช่วงกลางวันนี่จะจะหน่อยนะคะเพื่อนๆแต่ว่ามืดนี่ หลายชั่วโมงจ้ะเพื่อนๆก็คือเฮ็ดให้บรรยากาศอ่า ถ้าผู้ใดอ่าบ่มักจังซี่โดยส่วนตัวแล้ว สาวเมืองศรีน้ำก็บ่มักเนาะจ้ะ หน้าหนาวมามันจะเป็นเงาๆจ้ะแต่ว่ากะ คำว่าอดทนแล้วก็สู้ๆกะใช้ได้ใน ทุกๆเรื่องจ้ะเพื่อนๆ คือถ่ายจาก หลังบ้านเด้อจ้ะบ่ได้ไปถ่ายหม่องอื่นนะคะ หิมะตกทั่ว เยอรมนีจ้ะ บางพื้นที่ก็จะหลายบางพื้นที่ก็จะน้อยเนาะจ้ะส่วนอ่า บ้านสาวเมืองศรีอยู่นี่ก็คือ ใกล้ๆกับสนามบินอ่าเคิร์นบอนเนาะค่ะสนามบินโคโรนเนาะจ้ะ ประมาณนี้จ้ะถ้าภาคใต้น่ะจะหนาวกว่านี้จ้ะ จ้ะเพื่อนๆลบสองมันเป็นอ่ะ ภาษาบ้านเฮาก็คือเป็นแม่คะนึงเนาะจ้ะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือเป็นหอมป่าเด้จ้ะ นี่ค่ะ เพิ่นกำลังจะ เติบโตจ้ะพอดีอากาศหนาวมากก่อนจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆต้นนี้เป็นต้นดอกมังโกเลียเนาะจ้ะ แล้วก็ เป็น สนามเด็กเล่นนะคะ สถานที่ให้เด็กน้อยมาเล่นเป็นสวนสาธารณะจ้ะเพื่อนๆอยู่นี่เพิ่น เฮ็ดดีอยู่จ้ะ จ้ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดีสุภูสุคนนะจ๊ะสวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะ มื้อนี้อุณหภูมิติดลบสององศาจ้ะเพื่อนๆอรุณสวัสดียามเช้าๆด้วยจ้ะเห็นแสงแดดเรา มีอ่าอารมาไอ มีอ่า ความรู้สึกว่าร่างกายกระปรี้กระเปร่าขึ้นจ้ะเพื่อนๆเพราะว่าหลังจากที่น้ำกลับมาเยอรมันเนาะจ้ะ ก็ประมาณอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่สามเนาะจ้ะ อากาศมีตั้งแต่หนาวแล้วก็หนาวบ่พอแล้วก็มีฝนจ้ะมันก็เลยแล้วก็ครึ้มนะคะ ก็คล้ายๆกับว่าถ้าหน้าหนาวมาน้ำคิดว่าน้ำน่ะเป็นโรคซึมเศร้าจ้ะเพื่อนๆแต่เห็นแสงแดดออกมานิดนึงก็ ร่างกายจะ กระปรี้กระเปร่าขึ้นมาจ้ะเพื่อนๆแล้วก็ น้ำกลับเมืองไทยอย่างสิเนาะจ้ะเพื่อนๆร่างกายก็คือจังกระปรี้กระเปร่านะคะเพราะว่า มานี่นะอากาศมันครึ้มมืดมือเนาะจ้ะเพื่อนๆเลยเฮ็ดให้เฮาแบบ บ่กระปรี้กระเปร่านะคะเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพรสวรรค์เนาะจ้ะเพื่อนๆโดยส่วนตัวนะคะน้ำว่าแสงแดดก็มี ผลกระทบกับการดำเนินชีวิตเด้อจ้ะเพื่อนๆ เป็น หลังบ้านเนาะจ้ะเพื่อนๆตรงนี้จะเป็นไอ้ ต้นกล้วยด้วยจ้ะเพื่อนๆหน้าหนาวมากกะจะเฮ็ดบ้านหลังน้อยๆเอาอัน ใบไม้คลุมจ้ะเพื่อนๆอันนี้เป็นต้นฟ้าวเหมือนเนาะจ้ะ อันนี้แอปเปิลนะคะ อันนี้ก็เป็นฟ้าวเหมือนเหมือนกันอันนี้เป็น เชอร์รี่จ้ะเพื่อนๆหน้าหนาวมากก็จะประมาณนี้จ้ะ มุมนี้ก็จะเป็นไอ้ มะเดื่อฝรั่งจ้ะ หนาวมากก็จะประมาณนี้จ้ะเพื่อนๆแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นแปลงผักเนาะจ้ะ ยังบ่ได้เตรียมหยังดอกค่ะเพราะว่ามันยังอยู่ในอ่าหน้าหนาวอยู่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นต้นไผ่เนาะค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นรั้วบ้านแฟนเพิ่นก็ตัด ช่วงตุลาก่อนจะกลับอ่า เมืองไทยพฤศจิกานะคะกัดผ้ากันตัดแล้วตัดเนาะจ้ะ